Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน Factory Town Level ที่ 7 เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งวิจัยนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องวิจัยเพื่อให้สามารถอัพ Level Tech Level 9 ให้ได้นะ ซึ่ง เดี๋ยวไปดูกันซิว่าผมอัพอะไรได้บ้าง โอเค ได้เยอะเลย เอามาให้หมด น้ำ Earth airship ได้แล้วว่ะ airship ไว้ทำอะไรวะ แล้วก็นี่สร้างวัด น่าจะสร้างวัดได้นะ แล้วก็ผมน่าจะหยุดเกี่ยวกับการศึกษาไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่ต้องใช้ เพราะว่าผมต้องสะสมอัญมณีไว้ใช้ก่อน โอ้โห ไม่เหลือเลย เหลือของไฟอยู่อะ แล้วก็ผมก็มาคิดอีกทีก็คือ ที่ผมคิดได้อีกทีก็คือทำไมผมไม่ส่ง ไออีเทอร์เนี่ยจากแหล่งเลย ก็คือจากตรงนี้ จะไปส่งไอ้นี่ทำไม <laughs> จะไปส่งที่ จะไปดึงมาจากบานทำไมใช่ไหม เพราะว่า บานเนี่ยมันเอาไว้ทำอย่างอื่นอยู่แล้ว โอเค ผมเลยให้ส่งจากแหล่ง อย่างอันนี้สีฟ้าส่งมาจากแหล่งมันจะใกล้กว่า นี่ ส่วนสีม่วงก็ส่งจากแหล่งตรงนี้ นี่ ที่จริงมันมีใกล้กว่านะ แต่ผมขี้เกียจไง ไม่งั้นมันต้องแบบไปส่งอะไรมาใหม่ ก็เลยเริ่มจากเนี้ย แล้วตรงนี้ จุดนี้ก็คือ ให้มันขึ้นไปข้ามทางบกมา <laughs> แล้วก็ไป โอเค ปัญหาก็คือมัน crystal mana ตอนเนี้ยผมมีน้อยมาก crystal mana นี่เร่งแล้วเร่งอีกอะ่ะ เฮ้ย ยังพอมีเริ่มมีสต็อกแล้ว โอเค น่าจะโอเคขึ้นแล้ว เนี่ยพอใส่ปลาเข้าไปอะ โอเค Omnistone นี่จะครบ100แล้ว ต่อไปผม น่าจะ enchant ได้แล้วเนาะ ผมว่าผมจะตั้งอีกจุดหนึ่ง enchanter เนี่ย ตรงนี้มันไอ้นี่แล้วไง เนี่ย มันแน่นแล้ว แลก ไอ้นี่ก็แลกได้เหรอ เดี๋ยวนะ ผมไม่จำเป็น โอเค งั้นผมไม่แลกนะ เพราะมันไม่จำเป็นอะ ที่ผมจะแลกก็คืออันนี้ละกัน นี่ เอา 25 ใช่ไหม เอ๊ะ ผมไม่ตั้งใกล้ๆดีกว่าเนาะ มันจะไกลไป เนี่ย ตั้งแถวนี้ดีกว่า นี่เลย โอเค ตัด part นี่ก็คือ Enchanter ที่จะแลก รางรถไฟเวทมนต์นะครับ กับสายพานเวทมนต์ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ ซึ่งอัญมณีเนี่ยผมจะให้ส่งจาก 2 จุดนี้ นี่ บาน 2 อันนี้ พอรับแบบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกสายพานกับรางรถไฟ อันนี้ก็เก็บเครื่องประดับ ส่วนอันนี้ผมจะเอาไอหินนี่มา หินเนี่ย โพลิเคตเนี่ย มาใส่ตรงนี้ให้เข้าทางนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทอง ซึ่งทองเนี่ย ผมต้องไปทำเหมืองทอง ให้มันมาส่ง ตอนนี้ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะทำเหมืองทองใช่ไหม มากดดูที่ trade อ่ะ มันสามารถเอา fish oil มาแลกทองได้ ก็เลยทำนี่ fish oil แล้วก็ส่งมาทางท่อ <laughs> แล้วก็ผมจะขนไปยังไงดี ใช้รถแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทำถนน เอาทอง เอาทองมา ไปเอาทองมาใส่ที่นี่ ทำไมไม่ให้มันตรงมาทางนี้เลยวะ โอเค มาแล้วนี่สร้อยกับ คราว เหลือสายพานนี่หว่าลืม สายพานกับทางรถไฟ สายพาน มีคันไหนว่างๆมั่ง โอ้โห โคตรไกล ลบ เอามาลำหนึ่ง เอ้ย เอามาคันหนึ่ง ไปเอา อันนี้ไปเอาอะไรวะ รางรถไฟใช่ไหม นี่รางรถไฟ ดูดิ โอ้โห ไหลกันเข้าไป ไหลกันเข้าไป โอเค เริ่มมาแล้ว เหลือ elixir เนี่ย antidote กับ potion แดง ผมต้องดูก่อนว่า potion แดงมันสร้างยังไง อ๋อ มันแลกเอานี่ว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแลก ผมสร้างอยู่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย พอดีเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่ต้องขายแล้ว potion แดงเข้านี่ใช่ไหม ก็ไม่ต้องเข้าแล้วนี่หว่า ผมจะสร้าง elixir เพราะฉะนั้นผมต้องส่ง antidote มา กับอัญมณี อัญมณีสีฟ้า เอ้า นี่เอาอัญมณีสีฟ้า มาเอา drop off นี่ มีเยอะไหมมีเยอะอยู่ ออกมาเป็นฟ้าหม่นๆ แล้วกลับเข้าไปเป็นฟ้าสดใส โอเค คราวนี้ขาด antidote antidote เดี๋ยวนะ antidote ไหนวะ นี่ ต้องให้มันข้าม เฮ้ย ส่งมาจากร้านขายยาเลยดีกว่า นี่ไง ส่งมาเลย เอ้า ต้องส่งเข้านี่ แล้วก็เอาเข้าเนี่ย เอาจากเนี่ยเข้านี่ ไม่น่าลบท่อเลยวะ นี้ก็ลบทิ้งไป แล้วก็ท่อ โอเคครับไปแล้ว นี่ไง แล้ว ให้มันออกมา อุ้ย achievement ให้มันออกมา มันต้องเอาไปขายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไอ้นี่ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปขายหรือเปล่า หรือว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไรเปล่าไม่รู้ โอเค มาเลย ออกมาเลย เต็มเร็วมากเลย antidote เดี๋ยวนะ antidote antidote นี่แบบเฟื่องฟู มีศูนย์กระจายสินค้า อ๋อ เป็นครัว โอเค จะได้แล้ว จะได้แล้ว เฮ้ย อันนี้ก็อยู่ใน quest ด้วยนี่ว่า เนี่ย ใช่ไหม ต่อไปให้สร้าง mana reactor น่าจะสร้างได้แล้วเปล่า ไม่ต้อง research ว่ะ research tech level 9ก่อน มีปลูกไออมนี้นี่ด้วยเหรอ เมล็ดนี่เอามาปลูกเหรอ ไอเมล็ดอันนั้นอะ Mega Recharger น่าจะชาร์จได้ทีละแบบหลายๆหลายๆช่องละมั้ง ไหนเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า เฮ้ย ทองมาไม่ทัน โอเค มันก็ยังแลกอยู่นะ อันนี้เต็มแล้วเหรอ เฮ้ย เต็มได้ไง ขยายเข้าไป นี่ ขยายเข้าไป โอเค เทคเลเวล9นี่ไง ต่อไป mana reactor ขาดไอ้นี่ว่ะ ผมให้มันสั่งให้มันทำหนังสือก่อน หนังสือ หนังสือ โอเค มา เอามาคันหนึ่ง เอาไปเรียน เฮ้ย นี่มันช้าจังอะสายพานเนี่ย ไหนวะ อ๋อ มันต้องเอาไปนี่ด้วยมั้ง สายพาน ทำไมถึงช้า เดี๋ยวนะ ก็อยู่นี่ไง Air Crystal อะ Air Crystal ก็มีนี่ สายพาน อ๋อ มันช้ามากเลยอะ โอ้ ใช้ตั้ง20เล่นเข้าไป เล่นเข้าไป ได้เท่าไหร่แล้ว 2,000 พอดี mana reactor มาเลย Recharger โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ใช้เยอะมากเลยเนี่ย Fire Boost Earth Boost โอเค ผมจะสร้าง reactor เพื่อจบ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมต้องดูก่อนว่ามันใช้ทำอะไร นี่ใช่ไหม อ๋อ ไอ้นี่ไง เนี่ยที่ใช้แลกอ่ะ อ๋อ boost ก็คือตรงนี้ แล้วอีกอันหนึ่ง recharge recharge นี่คือยังไง อ๋อ ชาร์จได้ทุกอันเลย ใช้ไอ้นี่ก็ได้ว่ะ โอ้ ยุ่งยากมากเลยอะ ยุ่งยากมาก เพราะว่าเราต้องส่งแร่ดิบมา เฮ้ย วัดผมสร้างได้ยังวะ วัด เดี๋ยวดูในบิวดิ ไม่เคยตกแต่งเลย นี่ท่อ นี่เครื่องมือ worker เอ้ย ไอ้นี่สร้างไงวะ airship เนี่ย เอาไว้ทำอะไร โอ้ คนได้25โอ้ย อืดมาก เอ้ย ไม่อืดว่ะ เร็วว่ะ โอเค เดี๋ยวนะ building นี่ไงวัด สร้างได้แล้ว โอ้ ได้เยอะมากเลย โอเค part หน้าน่าจะต้องสร้างวัดว่ะ เฮ้ย มันมีท่าอันนี้ด้วยใช่ไหม ท่าเรือ เนี่ย เอาไว้จอดอะใช่ป่ะ ไม่งั้นก็เอาของขึ้น เอาของลงไม่ได้อะ โอเค จบ part ดีกว่าเนอะ นี่ เลเวล7จบแล้ว จบภายใน2 part ด้วย next save ดูซิว่าเลเวล8จะเป็นไง โอ้โห ทำไม เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร วัดว่ะ อ๋อ ต้องสร้างให้เสร็จ เทคเลเวล เงื่อนไขเหรอ เงื่อนไขไม่มี เทคเลเวล10 สร้าง Omni Temple แล้วก็ Star Con นี่คือ Star Con เฮ้ย เริ่มทีละ 2,000 ว่ะ เดี๋ยวนะ มีเมืองเดียวเหรอ โอ้โห มีรางรถไฟให้ว่ะ โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมไปอยู่ไกลจังวะ เดี๋ยวในเลเวล8เนี่ย ผมจะมาเก็บ achievement ให้หมดเลยดีกว่า เนาะ จบเท่านี้ดีกว่าเนาะ ใครสนใจก็ไปซื้อมาเล่นได้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วย สำหรับ part นี้ไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ